สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพามาดูบอนสีที่มีความคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ บอนสีที่ว่านี้ก็เป็นบอนสีพระนครค่ะ และบอนสีนางไหมค่ะ เขาจะมีป้ายแดงคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ ความสวยของเขาก็ไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ เขาจะมีด่างฮาร์ปเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีป้ายแดงคล้ายคลึงกัน อันนี้ก็เป็นบอนสีพระนครค่ะ บอนสีพระนคร สวยมากๆเลยค่ะ บอนสีพระนครเขาจะมีใบที่หนากว่าค่ะ เขาจะมีใบที่หนากว่าบอนสีนางไหมค่ะ ส่วนบอนสีนางไหมเขาก็มีใบที่บางกว่าค่ะ แต่เขาก็จะมีด่างฮาร์ปเหมือนกันเลยค่ะ เขากลายพันธุ์มาจากพระนครค่ะ บอนสีนางไหมของเราก็กลายพันธุ์มาจากพระนครค่ะ เขาจะมีความสวยคล้ายกันเลยค่ะ สีเขาก็คล้ายกันค่ะ บอนสีนางไหมเขาจะมีใบที่ใหญ่และบางกว่าค่ะ ความเข้มและสีเขาก็จะน้อยกว่าค่ะ บอนสีพระนครเขาก็มีความสวยค่ะ แต่สีเขาจะสดกว่าบอนสีนางไหมเลยค่ะ แต่บอนสีนางไหมเขาจะเลี้ยงง่ายกว่าค่ะ บอนสีนางไหมเขาก็จะโตไวกว่าพระนครค่ะ และเขาจะมีก้านที่ยาวกว่าค่ะ เขาจะเลี้ยงง่ายกว่าพระนครค่ะ ส่วนราคาบอนสีพระนครเขาจะราคาแพงกว่าค่ะ แต่ตอนนี้บอนสีนางไหมเขาก็ตามมาติดๆแล้วค่ะ ราคาบอนสีนางไหมตอนนี้ก็พุ่งค่ะ เพราะเขามีความคล้ายคลึงกัน บางทีบอนสีนางไหมเขาผ่าหัวออกมาเขาก็จะคล้ายพระนครเลยค่ะ เขาจะมีใบที่กลมเหมือนพระนครเลยค่ะ ความแตกต่างของเขาก็ที่ใบค่ะ และสีของเขาค่ะ บอนสีพระนครเขาจะสีเข้มกว่าบอนสีนางไหมค่ะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ ใบเขาจะกลมกว่าค่ะ บอนสีนางไหมเขาก็ใบใหญ่กว่าค่ะ การดูแลรักษา บอนสีนางไหมเขาก็จะโตไวกว่าบอนสีพระนครค่ะ บอนสีนางไหมเขาก็จะเลี้ยงง่ายกว่าค่ะ บอนสีพระนครค่อนข้างจะโตช้ากว่าค่ะ การแตกหน่อเขาก็ช้ากว่าค่ะ ต้นนี้เราก็ซื้อมา หลายเดือนค่ะ เขาก็ไม่ค่อยไปไหนเลย เราก็ต้องเอาจานรองน้ำให้เขาค่ะ เพราะบอนสีพระนครเขาจะชอบน้ำค่ะ ส่วนใหญ่บอนสีเขาจะชอบน้ำทุก ต้นเลยค่ะ ค่ะ บอนสีนางไหมและบอนสีพระนคร เขาจะมีความคล้ายกันมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ